สวัสดีครับทุกคน วันนี้ Stock Nova จะพาไปรู้จักกับบริษัทหนึ่งที่อาจไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงในชีวิตประจำวันของเราเท่าไหร่ แต่จริง ๆ แล้วมีบทบาทสำคัญอย่างมากในเทคโนโลยีที่เราใช้กันในทุกวันนี้ บริษัทนี้ชื่อว่า Analog Devices หรือ ADI เวลาเราพูดถึงบริษัทเทคโนโลยีส่วนใหญ่ เรามักจะนึกถึงพวก Apple Microsoft หรือ Nvidia แต่จริง ๆ แล้วมีบริษัทอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเงียบๆครับ ไม่ได้ผลิตสมาร์ทโฟน ไม่ได้ทำคอมพิวเตอร์ทั้งเครื่อง แต่เขาผลิตชิ้นส่วนสำคัญที่เป็นเหมือนหัวใจของอุปกรณ์ไฮเทคมากมาย และ ADI ก็คือหนึ่งในนั้นครับ เรามาพูดถึงประวัติของบริษัทดีกว่าครับ Analog Devices ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ที่เมืองนอร์วูด รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา โดยผู้ก่อตั้งคือเรย์ สตาตาและแมทธิว ลอเบอร์ ช่วงนั้นโลกกำลังอยู่ในยุคที่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เติบโตอย่างรวดเร็ว ADI เริ่มจากการผลิตวงจรขยายสัญญาณไฟฟ้าเล็กๆ ก่อนจะขยับไปพัฒนาชิปอนาล็อกที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จุดเปลี่ยนสำคัญของ ADI คือการพัฒนาชิปที่สามารถทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกจริงที่เต็มไปด้วยเสียง แสง ความร้อน หรือการเคลื่อนไหวกับโลกดิจิทัลที่ใช้ตัวเลข ศูนย์ และ หนึ่ง เท่านั้น นี่คือรากฐานที่ทำให้ ADI กลายเป็นบริษัทชั้นนำด้านเซมิคอนดักเตอร์อนาล็อกที่แข็งแรงมาจนถึงทุกวันนี้ ทุกวันนี้ ADI มีมูลค่าตลาดมหาศาล และถูกจัดเป็นบริษัทผู้นำในวงการ เช่นเดียวกับ Texas Instruments หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ที ไอ ซึ่งถือเป็นคู่แข่งสำคัญที่สุดของ ADI ครับ มาดูกันที่ธุรกิจหลักและผลิตภัณฑ์ ถ้าจะให้อธิบายธุรกิจของ ADI แบบง่ายๆ ก็คือ ADI ผลิตชิปที่ใช้ในการแปลงสัญญาณครับ ลองนึกภาพว่าโลกจริงของเรามีเสียงคนพูด มีแสงจากหลอดไฟ มีอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป หรือมีการเคลื่อนไหวของร่างกาย ทั้งหมดนี้นับเป็นสัญญาณอนาล็อก ซึ่งคอมพิวเตอร์ไม่เข้าใจ เพราะคอมพิวเตอร์ทำงานด้วยเลข ศูนย์ และเลข หนึ่ง เท่านั้น ชิปของ ADI จะเข้ามาเป็นเหมือนล่ามครับ คือรับข้อมูลจากโลกจริง แปลงให้เป็นดิจิทัล เพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ และบางครั้งก็แปลงกลับจากดิจิทัลเป็นอนาล็อกเพื่อควบคุมเครื่องจักรอื่นๆอีกที ผลิตภัณฑ์ของ ADI ถูกใช้งานอยู่แทบทุกที่ในชีวิตประจำวัน เช่น สมาร์ทโฟน ชิปช่วยให้เสียงคมชัด ภาพมีคุณภาพ รถยนต์ไฟฟ้า ควบคุมพลังงาน และตรวจสอบเซ็นเซอร์ความปลอดภัย อุปกรณ์การแพทย์ อย่างเครื่องตรวจคลื่นหัวใจ ที่ต้องแปลงสัญญาณชีพเป็นดิจิทัล เครือข่าย ห้าจี และ ไอ โอ ที ทำให้การสื่อสารแม่นยำและเสถียร การบินและกลาโหม ใช้ในระบบเรดาร์หรือระบบควบคุมอาวุธที่ผิดพลาดไม่ได้ จะเห็นว่าแม้เราไม่เคยซื้อของที่มีโลโก้ ADI โดยตรง แต่เทคโนโลยีของเขาแฝงตัวอยู่ในเกือบทุกที่ครับ มาดูที่จุดแข็งและความแตกต่างของ ADI กับเจ้าอื่นๆครับ สิ่งที่ทำให้ ADI โดดเด่นก็คือคุณภาพและความแม่นยำสูงในหลาย ๆ อุตสาหกรรม เช่นรถไฟฟ้า หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะหมายถึงความสูญเสียมหาศาล ดังนั้นผู้ผลิตเหล่านี้ต้องเลือกชิปที่ไว้ใจได้จริง ๆ และ ADI คือหนึ่งในแบรนด์ที่ได้รับความเชื่อมั่น จุดแข็งคือการออกแบบให้ชิปใช้พลังงานต่ำ ตอบโจทย์ทุกยุคที่ต้องการความยั่งยืน ลดการใช้ไฟฟ้า แต่ยังคงประสิทธิภาพสูง ถ้าเรามาดูข่าวล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า จะเห็นว่า ADI กำลังอยู่ในจุดที่น่าสนใจครับ หก ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า Iowa State Bank ได้เข้าซื้อหุ้น ADI มูลค่า สองจุดสองหนึ่ง ล้านดอลลาร์ ถือเป็นการลงทุนจากสถาบันการเงินใหญ่ที่สะท้อนความเชื่อมั่น เพราะบริษัทเพิ่งรายงานรายได้ได้ไตรมาสล่าสุดถึง สองจุดแปดแปด พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์จากปีก่อน และมีกำไรต่อหุ้น สองจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์ สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า จีน ประกาศเปิดการสอบสวน Anti-dumping ชิปอนาล็อกจากสหรัฐ ซึ่งรวมถึง ADI ด้วย โดยจีนอ้างว่าชิปจากสหรัฐถูกขายตัดราคา และส่งออกเข้ามาจำนวนมาก ทำให้ผู้ผลิตท้องถิ่นเสียหาย หากผลสอบออกมาว่าเป็นจริง ADI อาจถูกเก็บภาษีนำเข้าเพิ่ม ซึ่งกระทบต่อธุรกิจเพราะจีนถือเป็นตลาดใหญ่ที่สำคัญของ ADI ตรงนี้ทำให้เราเห็นภาพ สอง ด้านในเวลาเดียวกัน ด้านหนึ่ง นักลงทุนที่ยังคงเชื่อมั่น และเข้ามาซื้อหุ้น แต่อีกด้านหนึ่ง ADI ก็ยังเผชิญแรงกดดันจากภูมิรัฐศาสตร์ และสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนครับ มาดูคู่แข่งในตลาดกันครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น มาดูกันว่าใครบ้างคือคู่แข่งของ ADI Texas Instruments ที ไอ ถือว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงและใหญ่ที่สุดในตลาดชิปอนาล็อก ที ไอ มีส่วนแบ่งตลาดสูงกว่า แต่ ADI มักเน้นคุณภาพและความแม่นยำมากกว่า โดยสรุปแล้ว Analog Devices หรือ ADI เป็นบริษัทที่เริ่มจากเล็กๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แต่วันนี้กลายเป็นผู้เล่นสำคัญของโลกด้านเซมิคอนดักเตอร์ จุดแข็งของ ADI คือการเป็นล่ามระหว่างโลกจริงกับโลกดิจิทัล ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่ในทุกสิ่งรอบตัวเรา ตั้งแต่สมาร์ทโฟน รถยนต์ไฟฟ้า อุปกรณ์การแพทย์ ไปจนถึงกลาโหมและอวกาศ แม้จะเผชิญความท้าทายจากการแข่งขัน และแรงกดดันจากการค้า แต่ด้วยความเชี่ยวชาญและความไว้วางใจจากลูกค้า ADI ก็ยังคงเป็นบริษัทที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในอนาคต เพราะเขาไม่ใช่แค่บริษัทผลิตชิป แต่เป็นหนึ่งในฟันเฟืองหลักของโลกดิจิทัลสมัยใหม่ครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ อย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม StockNova และพบกันใหม่ในตอนถัดไปครับ คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดนี้จัดทำขึ้นเพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ